เงาของความโลภ ชีวิตของข้าเคยเงียบสงบและเต็มเปี่ยมด้วยความหมาย ข้ากับเมตตาอยู่ที่นี่ในหุบเขาสีเงิน เราไม่ได้ร่ำรวย แต่เรามีความพอเพียง แสงแดดอุ่นๆที่สาดส่องกระท่อมของเรา มันคือความมั่งคั่งที่แท้จริงในสายตาของข้า ข้าเคยเชื่อว่า ความสุขคือการได้ใช้แรงกายในสวนผักของเรา การได้เห็นเมตตายิ้มในทุกเช้า และการได้วางแผนอาหารเย็นจากผลิตผลที่เราปลูกเอง ไม่มีหนี้สิน ไม่มีแรงกดดัน มีเพียงความรักที่เรียบง่าย ข้าไม่เคยต้องการมากไปกว่านี้เลย ข้าไม่เคยรู้ว่า ความโลภเป็นเพียงเงาที่รอวันเข้าครอบงำแสงสว่างในใจเรา มันเป็นเหมือนเชื้อโรคที่หลับไหล รอเพียงเสียงกระซิบเดียวที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้น ข้าไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนมีความทะเยอทะยานสูง แต่ในความเงียบสงบนั้น อาจมีความว่างเปล่าซ่อนอยู่ลึกๆ ที่ทำให้จิตใจข้าอ่อนแอต่อสิ่งล่อลวงที่กำลังจะมาถึง ข้าได้มองข้ามไปว่า สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตข้าไม่ได้รอการค้นพบ แต่มันกำลังรอให้ข้าทนุถนอมอยู่ในทุกๆวัน ข้าจดจำวันนั้นได้ชัดเจน วันที่เสียงกระซิบแห่งโชคชะตาเข้ามาทำลายความสงบสุขทั้งหมด นักแสวงโชคคนนั้น เขาไม่ได้แค่เล่านิทาน แต่เขาโยนประกายไฟแห่งความกระหายเข้าสู่กองฟางในหัวใจข้า ภาพของพลอยตาเสือมันสว่างวาบยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ข้าได้ยินเพียงคำว่า เจ็ดชั่วคน ความมั่งคั่งที่ไม่จำกัดที่สามารถยกระดับข้าจากชาวบ้านธรรมดาให้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ทันที เมตตาพยายามดึงมือข้า เธอกระซิบให้กลับบ้าน แต่เสียงของเธอเป็นเหมือนเสียงแมลงหวี่ที่ไร้ความหมายไปแล้ว ข้าไม่เห็นความรักในสายตาเธอ ข้าเห็นเพียงความจำกัดที่ข้าต้องทำลายให้ได้ ตัณหามันเริ่มกัดกินความคิดข้า ข้าเริ่มรู้สึกว่าชีวิตที่พอเพียงของเรานั้น มันคือความล้มเหลว มันคือความอ่อนแอ ข้าสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ข้าสมควรได้รับอำนาจที่จะทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเคารพนับถือ ข้าเริ่มมองโลกนี้แตกต่างไป ข้าไม่ได้ต้องการแค่ความสุขอีกต่อไป ข้าต้องการการยอมรับและความยิ่งใหญ่ที่เงินตราเท่านั้นจะซื้อให้ได้ ข้าปล่อยให้ตัวเองถูกดึงดูดเข้าสู่กับดักที่สวยงามที่สุด โดยไม่รู้เลยว่า การก้าวออกจากวงกลมแห่งความพอใจ คือการก้าวเข้าสู่เงามืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้าเริ่มเห็นเมตตาเป็นอุปสรรค คำเตือนของนางเป็นเพียงเสียงรบกวนในเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ ข้าใช้เวลาทั้งวันในการจมดิ่งกับตำนานและแผนที่เก่าๆของพลอยตาเสือ ข้าริเริ่มโต้เถียงกับเมตตาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อเธอถามว่า ทำไมต้องเป็นสิ่งนี้ เรามีกันและกันก็พอไม่ใช่หรือ ข้าตอบกลับไปอย่างเย็นชาว่า ความรักไม่สามารถซื้ออนาคตได้เมตตา เราจะไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป เราจะเหนือกว่าทุกคนในหุบเขานี้ ข้าเชื่ออย่างแท้จริงว่าข้าทำเพื่ออนาคตของเรา แต่ลึกๆแล้วข้าทำเพื่อความอยากและความเห็นแก่ตัวของข้าเอง ข้าต้องการความร่ำรวยเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตนเอง ข้าไม่เห็นคุณค่าของความสุขที่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไป ข้าเริ่มมองไม่เห็นรอยยิ้มของเมตตา ข้าเห็นเพียงภาพของอัญมณีสีทองแดงที่ส่องประกาย ตัณหามันร้อนแรงและบ้าคลั่งจนบดบังแสงสว่างทั้งหมด ข้ากำลังเดินเข้าสู่ความมืดอย่างเต็มใจ โดยไม่รู้เลยว่าทุกนาทีที่ข้าหมกมุ่นอยู่กับสมบัติ คือการทำลายรากฐานของความรักของเราทีละน้อย ข้าตัดสินใจขาย ทรัพย์สิน ขายสิ่งที่สร้างมาด้วยความรักและหยาดเหงื่อ ข้าแลกความทรงจำกับเชือกปีนเขา ตะเกียงน้ำมัน และอุปกรณ์ราคาแพง ข้าไม่ลังเลที่จะขายแหวนแต่งงานของเมตตา เพื่อแลกกับมีดเดินป่าที่ดีกว่า ข้าบอกตัวเองว่า มันเป็นเพียงการลงทุนเล็กน้อย เมื่อกลับมาข้าจะซื้อมันคืนเป็นร้อยเท่า แต่จริงๆ แล้วข้ากำลังแลกเปลี่ยนความรู้สึกกับความโลภ ตัณหา มันบีบให้ข้าทำใจแข็งต่อการอ้อนวอนของเมตตา เธอร้องไห้เมื่อเห็นข้าทิ้งของรักของหวงของเธอไป แต่ข้ากลับรู้สึกหงุดหงิดที่เธอไม่เข้าใจ นี่คือทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากชีวิตที่น่าเบื่อนี้ ข้าตะโกนในใจ ข้าเชื่อว่าความร่ำรวยจะมอบอิสระให้ข้า แต่แท้จริงแล้วข้ากำลังเป็นทาสของมันอย่างสมบูรณ์ ข้าจัดกระเป๋าอย่างเร่งรีบ ราวกับกลัวว่าความมุ่งมั่นของตนเองจะหายไป ข้าไม่เห็นความเจ็บปวดในสายตาเมตตา ข้าเห็นเพียงเป้าหมายบนยอดเขา ความโลภมันทำให้ข้าตาบอด ไม่ให้เห็นถึงความสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้น ข้าก้าวออกจากกระท่อม โดยให้คำมั่นสัญญาอย่างยิ่งใหญ่ถึงอนาคตที่สวยงาม แต่คำพูดของข้าขาดความจริงใจ เพราะใจข้าไปอยู่บนยอดเขาแล้ว เมตตาโผเข้ากอดข้าด้วยน้ำตา เธอขอให้ข้าอยู่ ขอให้ข้าทบทวน แต่ความปรารถนาที่จะร่ำรวยมันแข็งแกร่งกว่าอ้อมกอดใด ๆ ข้ากอดตอบอย่างห่างเหิน และผลักตัวเองออกห่างจากแสงสว่าง ความโลภมันบีบให้ข้าทำใจแข็งและไร้ความรู้สึก ข้าทิ้งนางไว้กับความว่างเปล่าและความหวังอันเลือนราง ข้าบอกตัวเองว่าทำเพื่อเรา แต่จริงๆแล้วข้าทำเพื่อความอยากของข้าเอง ข้าหันหลังให้กับสมบัติที่แท้จริงของข้า ความรัก ความสุข และความสงบในบ้านของเรา ข้าได้สร้างรอยแยกที่มองไม่เห็นในความสัมพันธ์ของเรา และทุกย่างก้าวที่ข้าเดินออกจากบ้าน ก็เท่ากับข้ากำลังขยายรอยแยกนั้นให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ข้าจากไปพร้อมกับความหวังที่จะได้ทอง แต่ข้าได้ทิ้งเพชรพลอยที่มีค่าที่สุดไว้เบื้องหลัง ข้าเดินตามเงาและทิ้งแสงสว่างให้เผชิญกับความมืดมิดเพียงลำพัง ทุกก้าวที่ก้าวขึ้นสู่ภูเขา คือการต่อสู้ที่แท้จริง ร่างกายส่งเสียงประท้วงด้วยความเหนื่อยล้า ความสูงชัน และอากาศที่เบาบาง เริ่มกัดกินเรี่ยวแรง แต่เสียงกระซิบของพลอยตาเสือดังกว่าความเจ็บปวดใดๆ ข้าผลักตัวเองไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ข้ามุ่งมั่นที่จะพิชิตความยิ่งใหญ่ ข้าเชื่อว่าความทรมานที่ข้ากำลังเผชิญนี้ จะทำให้รางวัลที่ได้มามีค่าคู่ควรมากขึ้น ข้าไม่คิดถึงความปลอดภัย ข้าไม่คิดถึงเมตตา ข้าคิดถึงแต่ภาพของอัญมณีที่เปล่งประกาย ความโลภทำให้ข้าปฏิเสธความรู้สึกของร่างกายและจิตใจ ตัณหามันได้แปลเปลี่ยนความอดทนให้กลายเป็นความบ้าคลั่ง ข้าเริ่มเชื่อว่าการเดินทางอันเจ็บปวดนี้คือบททดสอบที่ข้าต้องผ่านเพื่อพิสูจน์ว่าข้าคู่ควรกับความมั่งคั่ง ข้าเริ่มรู้สึกว่าข้าเหนือกว่าชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ไม่กล้าเสี่ยงชีวิตเพื่อความยิ่งใหญ่ ข้าละเลยสัญญาณเตือนทั้งหมดจากธรรมชาติ เพราะในใจข้ามีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญ คือการไปถึงยอดเขาและคว้าสมบัตินั้นมาให้ได้ ในความมืดมิดและความหนาวเย็นของค่ำคืนบนภูเขา ข้าจุดกองไฟเล็กๆ และนั่งพัก ความเหนื่อยล้าเปิดช่องว่างให้ความรู้สึกผิดคืบคลานเข้ามา ข้าเห็นเงาของเมตตา รอยยิ้มที่อ่อนโยนของนาง อาหารอุ่นๆ และความสงบสุขที่ข้าทิ้งไว้เบื้องหลัง ข้าเกือบจะยอมแพ้ ข้าเกือบจะหันหลังกลับเพื่อแลกกับความสุขที่คุ้นเคย แต่แล้วเงาอีกเงาก็ปรากฏ มันใหญ่กว่า มืดกว่า มันคือเงาของความโลภ มันกระซิบว่า ถ้าถอยเจ้าจะเป็นคนโง่ ใครจะเคารพเจ้า พลอยตาเสืออยู่ใกล้แล้ว อย่าทรยศต่อความมุ่งมั่นของเจ้า ข้ารีบกำไหลไม้ที่เมตตาให้ไว้ แล้วปล่อยมือออกทันที ราวกับมันเป็นเครื่องถ่วงที่ต้องทิ้งไป ข้าบอกตัวเองว่า ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงความอ่อนแอที่ข้าต้องเอาชนะ ข้าต้องกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่านี้ ข้าต้องมีทรัพย์สมบัติก่อน แล้วความรักจะตามมาเอง ข้าพยายามขับไล่ภาพของเมตตาออกไปจากความคิด แล้วแทนที่ด้วยภาพของพลอยตาเสือ ข้าเลือกที่จะกอดความกระหายไว้แน่น โดยปล่อยให้ความรักเลือนหายไปในความมืด ข้ามาถึงบริเวณที่ตำนานกล่าวไว้ และค้นพบปากถ้ำที่ซ่อนอยู่ภายใต้หินขนาดใหญ่ มันดูน่ากลัวและไม่น่าไว้วางใจ มีกลิ่นสาบและเสียงน้ำหยดที่น่าขนลุก ซึ่งทำให้รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แต่ความกระหายของข้าบดบังทุกสัญญาณอันตราย ข้าเชื่อว่าความมั่งคั่งที่รออยู่จะคุ้มค่ากับความเสี่ยงทั้งหมด ข้าจุดตะเกียงน้ำมันและก้าวเข้าสู่ความมืดอย่างกล้าหาญ ข้าไม่ได้รู้สึกกลัวเลย มีแต่ความตื่นเต้นที่ผลักดันให้ข้าเข้าสู่ใจกลางของภูเขา ข้าเดินตามแสงสลัวของตะเกียง ซึ่งมันเป็นเหมือนแสงแห่งตัณหาที่นำข้าเข้าสู่กับดัก ข้าคิดว่าการเข้าสู่ถ้ำนี้คือการพิชิต แต่แท้จริงแล้วมันคือการยอมจำนนต่อความโลภ ข้าได้ทิ้งหลักการและความปลอดภัยไว้เบื้องหลังทั้งหมด ข้าทิ้งแสงสว่างของชีวิตไว้ข้างนอก เพื่อเดินตามหาความมั่งคั่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดที่ไม่อาจหยั่งถึง แล้วข้าก็เห็นมัน พลอยตาเสือ เม็ดใหญ่ที่เปล่งประกายสีทองแดงอย่างรุนแรง บนแท่นหินโบราณ มันสวยงามและน่าหลงไหลเกินกว่าที่ข้าจะจินตนาการไว้ ความงดงามของมันส่องสว่างเหนือความมืดมิดทั้งหมด ข้าทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าสมบัติที่รอคอยข้ามานานแสนนาน ความโลภของข้าถูกเติมเต็มจนล้นทะลัก ข้าคิดว่า นี่คือรางวัลของข้า นี่คือสิ่งที่คู่ควรกับความพยายามทั้งหมดของข้า ข้าได้พิชิตทั้งภูเขา ความยากลำบาก และชีวิตที่เคยน่าเบื่อ ในวินาทีนั้นข้าเป็นราชาแห่งโลก และพลอยตาเสือคือมงกุฎของข้า ข้าลืมความเหนื่อยล้า ลืมความเจ็บปวด และลืมเมตตา มีเพียงอัญมณีนี้เท่านั้นที่สำคัญ ข้าเอื้อมมือออกไปอย่างช้าๆ นิ้วของข้าสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นและความกระหายที่มาถึงจุดสูงสุด ข้าคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แต่ไม่รู้เลยว่ามันคือจุดจบของทุกสิ่ง วินาทีที่นิ้วของข้าสัมผัสพลอยตาเสือ ชัยชนะก็อยู่ได้เพียงชั่วพริบตาเดียว แผ่นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงหินร่วงหล่นดังสนั่นจากเพดานถ้ำ ข้าตระหนักว่าข้าไม่ได้เพียงแค่ค้นพบ แต่ข้าได้ละเมิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และธรรมชาติกำลังลงโทษข้าอย่างสาสม ข้ากอดพลอยตาเสือไว้แน่นราวกับมันคือชีวิตของข้า ความมั่งคั่งที่เขาเพิ่งได้รับ กลายเป็นฝันร้ายที่กำลังจะฆ่าชีวิต ข้าพยายามวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ท่ามกลางหินที่ถล่มลงมาอย่างบ้าคลั่ง ข้าได้ยินเสียงครวญครางของภูเขา มันร้องไห้ด้วยความโกรธ การแสวงหาสมบัติของข้ากลายเป็นการขโมย และธรรมชาติกำลังทวงคืนสิ่งที่ถูกละเมิด พร้อมดอกเบี้ยแห่งหายนะที่ทำให้ข้าต้องทิ้งทุกสิ่งที่พกพามา ข้าสูญเสียทุกอย่างในพริบตา ยกเว้นพลอยตาเสือ ความโลภมันทำให้ข้ายึดมั่นในสมบัติชิ้นนี้ ทั้งที่มันกำลังเป็นเหตุให้ข้าต้องตาย ข้าวิ่งหนีเพื่อชีวิต ถ้ำถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว ข้าต้องทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่าง ทิ้งเป้สะพายหลัง ทิ้งอาหาร ทิ้งตะเกียงน้ำมันที่มีค่า แต่ข้ากอดพลอยตาเสือไว้แน่น มันเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ มันคือสาเหตุของหายนะ แต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ข้ามีความหวังที่จะรอดชีวิต ช่างเป็นเรื่องตลก ข้าแลกทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ และบัดนี้สิ่งนี้คือภาระเดียวที่ข้าต้องแบกหนีความตาย ภาพความร่ำรวยที่ข้าใฝ่ฝัน กลายเป็นเพียงภาพความอยู่รอดที่สิ้นหวัง ข้าคลานและวิ่งผ่านซากปรักหักพังอย่างยากลำบาก จนในที่สุดก็หลุดออกจากปากถ้ำได้สำเร็จในสภาพที่บาดเจ็บและอิดโรย ข้าบาดเจ็บทั้งกายและใจ แต่ในมือข้ายังคงมีพลอยตาเสือ ข้าคิดว่าการรักษาพลอยตาเสือไว้ได้คือชัยชนะ โดยไม่รู้เลยว่ามันคือคำสาปที่จะเผาผลาญชีวิตข้าให้เหลือแต่เถ้าถ่าน ข้าได้พิชิตภูเขา แต่ได้พ่ายแพ้ต่อตนเอง ในที่สุดข้าก็กลับมาถึงหมู่บ้าน ข้าบาดเจ็บ โทรมและอ่อนแรง แต่ในมือข้ายังมีพลอยตาเสือที่เปล่งประกายความโลภ ความโลภยังคงกระซิบว่าข้าทำสำเร็จแล้ว ข้าพุ่งตรงไปที่กระท่อมของเรา พร้อมกับความหวังที่จะได้เห็นเมตตายิ้ม และต้อนรับข้าด้วยความภูมิใจ ความเจ็บปวดทั้งหมดจะหายไปเมื่อเมตตาเห็นสิ่งนี้ ข้าตะโกนก้องในใจอย่างตื่นเต้น แต่เมื่อมาถึงข้าพบแต่ความเงียบงันที่ไม่คุ้นเคย สวนผักของเราแห้งเหี่ยว และประตูถูกปิดไว้ราวกับมันเป็นสุสาน ความรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืบคลานเข้าแทนที่ความตื่นเต้น ข้าเรียกชื่อเมตตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบงันที่น่ากลัวเท่านั้นที่ทักทายข้า ข้าเริ่มตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญได้หายไปจากโลกใบนี้ และมันไม่ใช่การต้อนรับที่อบอุ่น แต่เป็นหัวใจของชีวิตข้าเอง เมื่อเพื่อนบ้านเล่าความจริงให้ข้าฟัง คำพูดของเขาเป็นเหมือนก้อนหินที่ทุ่มใส่หัวใจ ข้าได้สูญเสียสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตไป นั่นคือเมตตา เธอป่วยหนักและต้องการเพียงเงินเล็กน้อยเพื่อซื้อยาที่ดี แต่ข้าไม่อยู่ ข้าทิ้งนางไว้กับความว่างเปล่า และทิ้งเงินไว้ไม่มากพอ ความร่ำรวยของข้ามาแลกกับความตายของคนที่รักข้าที่สุด ความโลภของข้าทำให้ข้ามองไม่เห็นความเจ็บป่วยของนาง ข้ามองไม่เห็นความต้องการของนาง ข้าเห็นแต่ทอง ข้าฆ่านางด้วยความโง่เขลาและความเห็นแก่ตัวของข้าเอง ข้าทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิดที่สายเกินไป ข้าทำลายความสุขของตนเองด้วยมือของข้าเอง ข้ามีพลอยตาเสือในมือ แต่หัวใจของข้าแตกสลายอย่างสมบูรณ์ ความร่ำรวยที่ได้มานั้นไม่สามารถซื้อชีวิตของคนที่ข้ารักที่สุดได้ แม้แต่วินาทีเดียว ข้าปล่อยให้พลอยตาเสือหลุดจากมือ มันตกอยู่บนพื้นดินที่แห้งแล้งและสกปรก บัดนี้มันไร้ความหมาย มันไม่ได้ดูสวยงามหรือมีค่าอีกต่อไป ข้าหยิบมันขึ้นมาและมองอย่างว่างเปล่า ข้าตระหนักว่าอัญมณีที่ข้าแลกด้วยชีวิตของเมตตา มันก็แค่เศษแก้วที่สะท้อนความโง่เขลาของข้า ข้าได้เดินตามความโลภไปจนสุดทาง และมันได้ทิ้งข้าไว้กับความว่างเปล่าที่ไม่มีวันเติมเต็ม ข้ามีเพชรพลอยในมือ แต่หัวใจของข้าถูกทำลายอย่างถาวร ข้าเริ่มร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง ร้องขอการอภัยจากเมตตาที่ไม่สามารถได้ยินเสียงข้าได้อีกแล้ว ข้าเป็นคนโง่เขลาที่เชื่อว่าความสุขอยู่บนยอดเขา ในขณะที่มันรอข้าอยู่ทุกวันในกระท่อมแห่งนี้ ข้าเสียทุกสิ่งเพราะตัณหาที่ไม่สิ้นสุดของตนเอง ข้าเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงคือการพอเพียง และข้าได้เรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยราคาที่แพงที่สุดในโลก ข้าใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในกระท่อมร้างแห่งนี้ ความโลภไม่ได้จากไปไหน มันยังคงอยู่กับข้าในรูปของพลอยตาเสือที่วางอยู่บนโต๊ะ มันเป็นเพื่อนคนเดียวที่ข้ามี และมันจะเตือนใจข้าถึงสิ่งที่ข้าละทิ้งไปตลอดกาล ข้ามีเงินทองมากมาย แต่ข้าไม่สามารถใช้มันเพื่อซื้อความสุขหรือความรักกลับคืนมาได้ ความร่ำรวยที่ได้มานั้นเย็นชาและว่างเปล่า ข้าใช้ชีวิตในความเงียบงัน ซึ่งเป็นความเงียบงันที่ต่างจากความสงบสุขในอดีตอย่างสิ้นเชิง มันคือความเงียบงันของการสูญเสีย ตัณหาทำให้ข้าตาบอด และมันทำให้ข้าเดินตามเงา จนกระทั่งเงาของความโลภกลืนกินแสงสว่างในชีวิตของข้าจนหมดสิ้น ข้าเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องค้นหาอย่างบ้าคลั่ง แต่มันคือสิ่งที่ข้าเคยมีอยู่แล้ว ข้าเป็นเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตถึงผลลัพธ์อันขมขื่นของความโลภและความไม่รู้จักพอ ข้าจะอยู่กับความว่างเปล่านี้ จนกว่าเงาของข้าจะจางหายไป พร้อมกับความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันจดสิ้น ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเล่าไปตามความเชื่อ แล้วมาสร้างช่วงเวลาดีๆ ไปพร้อมๆกัน